วันนี้จะมา พาเพื่อนๆมาดูสถานที่ใหม่ใกล้ๆบ้าน ซอยสมเด็จเจ้าพระยา 3 ชื่อร้านไทรสาขา 3
เออต้องทำระบบเก่า
สถานที่เช็คอินแห่งใหม่นะคะ
ขึ้นระบบเขา
นี่ เพิ่งเปิด เมื่อวันลอยกระทงคือวัน ที่ 19 นี้ ดูบรรยากาศร่มรื่นมาก ห้องน้ำ เราไม่ต้องไปไกลแล้วนะคะ ชาวคลองสาน เรามาแถวนี้ได้เลย
เจ๊พรเสร็จยัง
อัดวิดีโออยู่เราจะลง YouTube
เรื่องอะไร
ลง YouTube Channel
โอเค
amme08 channel กดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นี่
แล้วติวทั้งคู่เลยไหมอ่ะ
ก็เลยจะมาบอกว่าแนะนำสถานที่แห่งใหม่ ถ่ายรูป บอกชาวคลองสานเราจะไม่ต้องเดินทางไกลแล้วนะ
เฮ้ยที่นี่ก็มี นี่
เราไม่ต้องเดินทางไกล เราไม่ต้องเดินทางไกล เราไม่ต้องเดินทางไกลแล้ว เนี่ย
กาแฟ
บ๊ายบาย
เพิ่งมาค่ะเพิ่งมา
เพิ่งมา เปิดเมื่อไหร่ เปิดเมื่อไหร่ สถานที่นี้
เมื่อลอยกระทงที่ผ่านมาเนี่ย
เปิด แล้วก็เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้า ปิด 4 ทุ่ม
อืม
ดูคนดูคนดูคนบรรยากาศ
เพื่อนๆดูบรรยากาศสวยงามมาก รีวิว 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 รีวิวนะคะ สวยงามมาก สวยงาม สวยงาม ดูบรรยากาศ
เรามีเบียร์ช้างไหมคะ
อ๋อ เขามีพวก ดนตรีด้วยนะ ไหน
เดินเดินได้
อ๋อ
เดินได้
ไหน อ๋อ มีขึ้นต้นไม้ด้วยนะ ต้นไม้ ต้นไม้ ฮะ
เดินได้มันเดิน
เป็น
ทำไม
ได้
สกายวอล์ก
เดินไปไหนอ่ะเดินเฉยๆ
เดินชมวิวบรรยากาศไง มีหลายโซนน่ะ นี่ มีนั่งตรงนี้ก็จะเห็นเรือมาด้วย สวยงาม สวยงาม
ไปเจ๊พรไป
ไป วันนี้จบแค่นี้แล้วกันนะครับ